โรคเครียดเกิดจากภาวะของอารมณ์หรือความรู้สึกที่เมื่อเจอกับปัญหาที่ทำให้รู้สึกว่ากดดัน กังวลใจ อาจเกิดจากตัวเอง หรือมีสิ่งเร้าอื่นมากระตุ้นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อร่างกาย จิตใจ ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพมากๆตามมา ทางด้านสุขภาพร่างกาย เมื่อตกอยู่ในภาวะเครียด ระบบประสาทจะถูกกระตุ้นโดยอัตโนมัติทำให้เกิดอาการปวดหัว ปวดเมื่อยส่วนต่างๆของร่างกาย ความดันโลหิตสูง นอนไม่หลับ ส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันอย่างมาก ทำให้เสี่ยงต่ออาการอ่อนเพลีย หน้ามืด ปวดศีรษะ เป็นลม ยิ่งตกอยู่ในภาวะเครียดนานๆ จะทำให้สุขภาพแย่ลง เนื่องจากเกิดความไม่สมดุลของร่างกายอย่างต่อเนื่อง นำไปสู่โรคหัวใจ หลอดเลือดอุดตัน โรคอ้วน แผลในกระเพาะอาหารได้ ทางด้านสุขภาพจิตใจ เมื่อเกิดความเครียดจะทำให้เกิดความวิตกกังวล ซึมเศร้า ใจลอย อารมณ์ไม่มั่นคง เปลี่ยนแปลงง่าย ส่งผลให้ขาดสมาธิ ไม่สนใจสิ่งรอบตัว ขาดความระมัดระวังในการใช้ชีวิต เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ บางรายที่ตกอยู่ในภาวะเครียดเป็นเวลานานติดต่อกันเรื่อยๆ อาจก่อให้เกิดอาการทางจิต หรือโรคเกี่ยวกับระบบประสาทได้ เมื่อเริ่มรู้สึกตัวว่าตกอยู่ในภาวะเครียด ให้ทำสมาธิ หากิจกรรมที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย เพื่อจัดการกับความเครียด ก่อนที่จะลุกลามทำให้เกิดโรคต่างๆตามมา ดูแลสุขภาพจิตให้ดีแล้ว ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกายด้วยการออกกำลังกายบ่อยๆ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และที่สำคัญควรเข้ารับการตรวจสุขภาพเป็นประจำนะครับ ผู้ที่สนใจเข้ารับการตรวจสุขภาพ ติดต่อศูนย์ข้อมูลสุขภาพ โรงพยาบาลธนบุรี โทร 1645 ต่อ 2005-7 นะครับ